สวัสดีครับ พามาดูการ ทำห้องนอนนะครับ ห้องนอนแบบมินินะครับ เพื่อเอาไว้พักผ่อน นะครับ นี่ ส่วนนี้ก็เป็นทางเดินข้างอาคารนะครับ พื้นที่จำกัดนะครับ ตอนนี้ติดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เปิดดูข้างใน เหลืองานปูพื้นนะครับ งานทาสีงานฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไฟฟ้า เหลือไฟฟ้านะครับ งานติดตั้ง สุขภัณฑ์เบื้องต้นนะครับเนี่ย อ่า เรียบร้อย ประตูห้องน้ำเรียบร้อย ปูกระเบื้องภายในเหลือยาแนว ติดสุขภัณฑ์นะครับ ฝักบัว สายฉีดชำระนะครับชักโครกก็ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำนี่ เชื่อมแบบนี้เลยนะครับ แบบ mini mini แค่นี้ก็หมดเยอะอยู่แล้ว อ่าเป็นห้องนอนแบบ มินิครับ ราคาก็ ทำไปทำมาหมด เกือบหกหมื่นแล้ว <laughs> นะครับ โอเคครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม